ສະບາຍດີ LT Vision ความร่วมมือลาวเวียดนาม จากสะหวันนะเขตสู่ท่าเรือดานัง เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ สมาชิกคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์และเลขาธิการคณะกรรมการพรรคนครดานังของเวียดนาม และคณะได้เข้าเยี่ยมชมเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงสะหวันนะเขต โซนซีหรือสวรรค์ปาร์คและท่าเรือบกสะหวันนะเขต โดยมีท่านพนมกร ดารารัศมี หัวหน้าคณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงสะหวันนะเขต และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสวรรค์โลจิสติกส์จำกัด บริหารท่าเรือบกสะหวันนะเขต พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ การเข้าเยี่ยมชมเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงสะหวันนะเขตในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษ กับท่าเรือดานังของเวียดนาม และเพื่อศึกษาเรียนรู้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ และท่าเรือบกสะหวันนะเขต รวมถึงท่าเรือที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ใช้ในการเชื่อมโยงขนส่งสินค้า ซึ่งรวมถึงท่าเรือแหลมฉบังของไทย และท่าเรือดานังของเวียดนาม โดยท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารสวรรค์โลจิสติก ได้นำเสนอวิดีทัศน์เกี่ยวกับระบบทำงาน และการบริหารแบบมืออาชีพของท่าเรือบกสะหวันนะเขต โดยมุ่งเน้นการจัดการด้านเอกสาร ระบบการชำระเงินร่วมกับระบบธนาคาร ผ่านบัตร Smart Trade ระบบ e-Locking ที่อนุญาตให้เฉพาะเจ้าหน้าที่เปิดตู้คอนเทนเนอร์ และระบบ GPS ติดตามสินค้าที่ขนส่งจากท่าเรือไปยังจุดหมาย โดยผู้แทนของนครดานังแสดงความสนใจในการบริหารและการบริการของบริษัทสวรรค์โลจิสติกส์จำกัด ที่รับผิดชอบการขนส่งสินค้าผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการดำเนินงานของท่าเรือบก เขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขต เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกของสปป.ลาวครับ โดยตั้งอยู่บนเส้นทางแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก รวมถึงช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ และช่วยเพิ่มการส่งออกของสปป.ลาว ปัจจุบันครับมีบริษัทจดทะเบียนที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนี้จำนวน 187 บริษัท เป็นบริษัทไทย 15 บริษัท มีมูลค่าการลงทุนมากกว่า 573 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในภาคอุตสาหกรรมการค้าและการบริการ และมีการจ้างงานมากกว่า 3,900 ตำแหน่งในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2565 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน เขตเศรษฐกิจพิเศษมีมูลค่าการนำเข้าสินค้าประมาณ 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าการส่งออกสินค้าประมาณ 85.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ปี 2564 มีมูลค่าการนำเข้าสินค้าประมาณ 204 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าการส่งออกสินค้าประมาณ 246 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่าเรือบกสะหวันนะเขตเป็นท่าเรือบกแห่งแรกของสปป.ลาว ที่ได้รับอนุมัติจากยูเนสแคป ที่ตั้งอยู่บนเส้นทาง EWEC มีระยะทาง 1,450 กิโลเมตร เริ่มต้นจากนครดานัง ประเทศเวียดนาม ผ่านแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาว และผ่านจังหวัดต่างๆของประเทศไทย ไปสิ้นสุดที่จังหวัดมอละเมิงของเมียนมา ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างทะเลอันดามันกับทะเลจีนใต้ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์ของรัฐบาลสปป.ลาว ที่ต้องการเปลี่ยนประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศที่เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมทางบก โดยการขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือบกสะหวันนะเขตในปี 2563 มีมูลค่าประมาณ 6,855 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2564 นี้มีมูลค่าประมาณ 9,445 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี